สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักและเคารพสำหรับวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์การรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองเมียวดีกันต่อเลยนะครับ ซึ่งสถานการณ์ต่างๆนั้นก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดเป็นอย่างมาก หลังจากที่กองทัพพม่าได้ส่งกำลังพลมากถึงสามกองพล จะบุกฝ่าแนวตั้งรับของกะเหรี่ยง KNU เข้ามายึดเมืองเมียวดีคืนให้ได้ครับ ส่วนสถานการณ์ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมมีข่าวว่าทหารพม่าจากกองพันทหารราบที่สองเจ็ดห้าที่พวกเขานั้นทำการปักหลักอยู่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองก็ยังคงไม่ยอมแพ้นะครับทั้งนี้ก็มีข่าวลือว่ากลุ่มทหารที่มาช่วยเหลือพวกเขาก็คือทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น เอ นะครับหรือว่า บี จี เอฟ เก่านั่นเองทหารกลุ่มนี้ก็น่าที่จะส่งข้าวส่งน้ำและอาจจะเติมกระสุนให้กับทหารพม่าที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ใต้สะพานดังกล่าวครับ อย่างไรก็ตามแอดมินนั้นก็ยังคงไม่มั่นใจกับข่าวนี้นะครับ เพราะว่ากลุ่ม บี จี เอฟ นั้นก็ได้แยกทางกับกองทัพพม่าแล้ว และตัวแทนของทหารพม่าก็เคยส่งคนมาทวงอาวุธคืนนะครับ หากว่ากลุ่ม บี จี เอฟ ไม่ยอมคืนอาวุธ กองทัพรัฐบาลทหารพม่าก็จะใช้เครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดใส่คาสิโนในบริเวณพื้นที่ของเมืองชเวโกโก้ ซึ่งเป็นแหล่งขุมทรัพย์ขนาดใหญ่ของหม่องชิตตูที่ควบคุมกองกำลัง บี จี เอฟ หรือว่า เค เอ็น เอ ในปัจจุบันนี้ล่ะครับซึ่งแอดมินก็มองว่ากองกำลังกะเหรี่ยงโดยรวมนั้นกว่าที่จะไม่ได้ไว้ใจหม่องชิตตูได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นัก เดี๋ยวแอดมินจะมาพูดถึงเรื่องของเขาในตอนท้ายๆคลิปนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าความสัมพันธ์ของหม่องชิตตูกับพม่านั้นค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ เมื่อก่อนเขาก็เคยอยู่ข้างพม่า ตอนนี้ก็ได้แยกทางกันแล้ว แต่ก็มีข่าวว่าในช่วงหลังมานี้เขาก็ได้ให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มทหารพม่ากลุ่มสุดท้ายที่ไปปักหลักอยู่ที่ตีนสะพานในฝั่งของเมืองเมียวดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นสำคัญกันต่อเลยนะครับ โดยเมื่อวานนี้ขบวนคอนวอยของทหารพม่าก็ถูกซุ่มโจมตีในบริเวณเทือกเขาดอนะนะครับ ซึ่งขบวนแห่งนี้ก็ไม่สามารถผ่านแนวตั้งรับของทหารกะเหรี่ยง KNU ไปได้ และเรื่องราวมันจะน่าสนใจอย่างไรนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาพูดถึงเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ซึ่งในตอนแรกนั้นสื่อของกะเหรี่ยงก็ได้ปล่อยข่าวว่าหน่วยรบพิเศษพยัคฆ์เสือขาวของพวกเขานั้นได้ทำการถอนตัวออกจากพื้นที่บริเวณเมืองกอกะเละนะครับ เพราะว่าถูกกองทัพพม่าระดมโจมตีด้วยปืนใหญ่อย่างหนัก พวกเขานั้นต้านไม่ไหว จึงทำการถอนตัวออกมาในที่สุด ส่วนทางฝั่งพม่านั้นก็ได้นำกำลังมากว่าสามกองพล เพื่อที่จะบุกฝ่าแนวตั้งรับของ KNU และเข้าไปยึดเมืองเมียวดีคืนให้ได้ครับ ซึ่งในตอนแรกนั้นหลายๆฝ่ายก็เข้าใจว่ากะเหรี่ยง KNU นั้นอาจจะต้านกองทัพพม่าที่มีจำนวนมากไม่ไหวนะครับ แล้วก็คาดว่าพม่านั้นกว่าที่จะใกล้เข้ามาประชิดเมืองเมวดีได้ อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดกองกำลังของพม่าก็ถูกซุ่มโจมตีบริเวณเชิงเขาดอนะ และได้สูญเสียยานเกราะและรถกระบะติดอาวุธเบาไปจำนวนหนึ่งครับ นอกจากนี้กองกำลังกะเหรี่ยงก็ยังได้โพสต์ภาพการยึดอาวุธและกระสุนได้เป็นจำนวนมาก แล้วก็สามารถนะครับสังหารผู้นำหน่วย ก็คือทหารยศระดับร้อยเอกได้จำนวนหนึ่งนาย และทหารราบของพม่านั้นก็คาดว่าจะสูญเสียประมาณหนึ่งร้อยนายครับ อันนี้ก็มาจากการให้ข่าวของกลุ่มต่อต้าน พี ดี เอฟ แล้วก็กะเหรี่ยง KNU ในพื้นที่นะครับ ซึ่งนี่มันก็ไปสอดคล้องกับการรายงานข่าวของสำนักข่าวรีพอร์เตอร์ ซึ่งได้โพสต์ไว้ในแอป X นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกเจ็ด ที่ผ่านมา โดยได้กล่าวว่าพลเอกเนอดาทู ผู้บังคับหน่วยยุทธวิธีกองพลที่หก ของกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ว่าทหารเมียนมายังไม่สามารถฝ่าแนวป้องกันของทหารกองกำลังผสมที่เมืองกอกะเละได้ และก็ยืนยันว่าทหาร เค เอ็น แอล เอ และกองกำลังผสม พี ดี เอฟ ได้วางกำลังป้องกันการยึดเมืองเมวดีเอาไว้อย่างเต็มที่ โดยรถทหารที่เห็นเป็นของกองทัพเมียนมาที่กองกำลัง เค เอ็น แอล เอ สามารถยึดมาได้จากการปฏิบัติการที่เมืองกอกะเล็ก กระแสข่าวที่มีรายงานว่าทหารพม่าสามารถตีฝ่าแนวป้องกันเข้ามาได้ จึงยังไม่เป็นความจริงครับ ซึ่งภาพรวมการป้องกันเมืองเมวดีนั้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ทหารที่ป้องกันอยู่รอบนอกก็จะประกอบไปด้วยทหารของ เค เอ็น แอล เอ ก็คือกองกำลังกะเหรี่ยง KNU นั่นแหละครับ ซึ่งพวกเขาก็จะคอยดูแลพื้นที่ร่วมกับกองกำลังผสม พี ดี เอฟ ครับ ส่วนการดูแลพื้นที่ภายในเมืองเมวดีนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของกองกำลัง เค เอ็น เอ หรือว่า บี จี เอฟ เก่านะครับ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้มันก็เป็นพื้นที่ดูแลของหม่องชิดตูอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามการจัดการบริหารพื้นที่ในภายหลังนั้นก็อาจจะต้องมีการคุยกันอีกทีนะครับ ว่าใครจะรับหน้าที่อะไรกันบ้าง แต่ว่าในตอนนี้แอดมินก็คาดว่ากองกำลังของทั้งสามฝ่ายนั้น ก็น่าที่จะมุ่งไปที่ภารกิจการปกป้องเมืองเมวดีจากกองทัพพม่าก่อนนั่นแหละครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันว่ากองทัพพม่านั้นจะสามารถมุ่งเข้าสู่เมืองเมวดีได้ในเร็วๆนี้หรือไม่นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านนั้นก็หวั่นใจ ซึ่งกองทัพพม่าก็มีขนาดใหญ่ มีทั้งรถถังยานเกราะ แล้วก็อากาศยานรบจำนวนมากมายนะครับ โดยเมื่อวานนั้นก็มีข่าวว่ากองทัพพม่าได้ใช้งานทั้งเครื่องบินรบแบบมิก ยี่สิบเก้า และยักษ์ หนึ่งสามศูนย์ เข้ามาทำการทิ้งระเบิดภายในเมืองเมวดี นอกจากนี้ก็ยังส่งเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่อย่าง เอ็ม ไอ สามสิบห้า พี เข้ามาสาดกระสุนปืนกลขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และยังยิงจรวดไม่นำวิถีเข้าใส่กลุ่มต่อต้านในบริเวณพื้นที่ของเมืองเมียวดีอีกด้วยส่วนการรบกันในพื้นที่รอบนอกนั้นพบว่ากำลังกองทัพบกของพม่าก็ได้ระดมยิงปืนใหญ่สนามเข้าถล่มฐานที่มั่นของกะเหรี่ยง KNU ในบริเวณพื้นที่ของเมืองกอกาเร็กอย่างหนักจนมีข่าวว่ากองกำลังของกะเหรี่ยงนั้นจำเป็นต้องถอนตัวออกจากพื้นที่ราบแล้วก็ไปตั้งฐานที่มั่นในบริเวณเชิงเขาดอนะต่อไปนะครับซึ่งจากเหตุการณ์หลายๆอย่างนี้มันก็อาจจะทำให้หลายๆท่านเกิดคำถามที่ว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่กองทัพพม่าจะสามารถฝ่าแนวตั้งรับของ KNU เข้ามาในเมืองเมียวดีได้ทีนี้แอดมินก็ได้ไปฟังการวิเคราะห์จากหลายๆช่องนะครับเขาก็ได้บอกว่าสถานการณ์ในเมียวดีนั้นอาจจะมีการพลิกผันได้ตลอดเวลาครับแต่ว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินแล้วแอดมินมองว่าการที่กองทัพพม่าจะสามารถยกกำลังพลเข้ามาในเมืองเมียวดีนั้นก็ถือว่าไม่ง่ายนะครับซึ่งถ้าหากข่าวที่ว่าทหาร KNU ได้ถอนกำลังออกจากเมืองกอกาเร็กจริงอันนี้แอดมินก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ KNU จะไปอยู่ตรงบริเวณพื้นที่ราบลุ่มให้ทหารพม่ายิงปืนใหญ่ใส่ทำไมสู้ให้ KNU นั้นมาตั้งรับในบริเวณพื้นที่ของป่าภูเขาสิ่งนี้จะทำให้ KNU มีความได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้วครับส่วนทหารพม่าหากต้องการเข้าเมืองเมวดีให้ได้พวกเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องยึดพื้นที่สูงรอบๆบริเวณถนนหมายเลข เอ เอช หนึ่ง นะครับแต่ถ้าหากพม่าไม่สามารถยึดถนนเส้นนี้ได้และไม่สามารถสร้างชุดคุ้มครองถนนได้ก็อย่าหวังว่าจะนำกำลังทหารเข้าไปยังเมืองเมวดีได้เลยครับเพราะว่าจะถูกทหารของ KNU ซุ่มโจมตีตลอดแนวเส้นทางอย่างแน่นอนครับอย่างไรก็ตามการที่จะเข้าไปตามตีทหาร KNU ในบริเวณพื้นที่ของภูเขานั้นแอดมินเชื่อว่าสิ่งนี้ไม่ง่ายอย่างแน่นอนครับพม่าจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาลยกตัวอย่างเช่นโดรนลาดตระเวนเฮลิคอปเตอร์โจมตีและทหารราบเป็นจำนวนมากค่อยๆยึดแนวเนินเขาไปทีละจุดทีละจุดนะครับ และเมื่อสถาปนาฐานที่มั่นได้มั่นคงและสามารถรักษาแนวถนนได้แล้วกองทัพพม่าจึงจะสามารถยกกำลังผ่านเข้าไปยังเมืองเมวดีได้ครับแต่ถ้าหากว่าพม่ามุทะลุหรือว่าใจร้อนมันก็จะเป็นแบบเมื่อวานนะครับเห็นว่ากะเหรี่ยง KNU ทำการถอยหนีจึงได้ส่งกำลังเข้าตามตีและผลมันก็ออกมาอย่างที่เราได้เห็นครับยานเกราะและรถรบทหารราบบางส่วนนั้นก็ได้สูญเสียไปในสนามรบในที่สุดครับอย่างไรก็ตามพม่าเองก็ทำศึกหลายด้านนะครับดังนั้นการที่จะทุ่มทรัพยากรมาทางฝั่งเมวดีอย่างเดียวเลยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับส่วนกะเหรี่ยง KNU เองก็คงจะไม่นั่งมองพม่าเข้ามาตั้งฐานทัพตามเนินต่างๆได้อย่างสบายใจนะครับกะเหรี่ยง KNU ก็คงจะจัดชุดขนาดเล็กเข้าโจมตีทหารพม่าอยู่เนืองๆและกว่าที่พม่าจะสามารถเข้ามาได้แอดมินก็ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ตามตัวแปรที่สำคัญอีกคนหนึ่งก็คือหม่องชิดตูนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขานั้นจะเลือกข้างไหนกันแน่ในยามที่พม่าอ่อนแอเขาก็ตีตัวออกห่างนะครับแต่ถ้าหากว่าการเวลาผ่านไป พม่าเกิดได้เปรียบขึ้นมาหม่องชิดตูนั้นอาจจะกลับเข้าไปเข้าข้างทางฝั่งพม่าหรือไม่อันนี้ก็น่าจับตามองเช่นกันนะครับ ส่วนผู้เล่นคนสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือจีนนะครับคุณผู้ชมในคราวที่พม่ากำลังอับจนเช่นนี้รัฐบาลทหารพม่านั้นอาจจะขอความช่วยเหลือไปที่จีนหรือไม่เพราะว่าจีนเองก็มีผลประโยชน์ในพม่าเยอะนะครับส่วนทางการจีนจะช่วยเหลือพม่าหรือไม่อันนี้ก็น่าติดตามนะครับคุณผู้ชมหากว่าพวกเขาช่วยก็เหมือนกับให้ความร่วมมือกับกองทัพรัฐบาลเผด็จการทหารพม่าร่วมกันปราบปรามประชาชนของพม่าอย่างรุนแรงนั่นแหละครับ และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของพม่านะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแอดมินก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นช่วยกันคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วแอดมินก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างประเทศนะครับแอดมินก็อยากจะรู้ถึงความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนนะครับ และก่อนจะจากกันไปแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ